สวัสดีครับพบกับดอนฟาร์ม Official ครับผม มาวันนี้มา จับกุ้งกันครับทีมงานคัดกุ้งครับผม ได้เวลาออกงานแล้ว ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมช่องบ้านดอนฟาร์ม Official ครับ วันนี้มาคัดกุ้งกันครับทีมงานคัดกุ้งทีมงานไม่หลับไม่นอน เครื่องล้างกุ้งก็ดันสตาร์ทไม่ติดนะครับ นี่ครับ กุ้งขาวไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับก้ามกรามก็ไม่โต
กุ้งไหนอ่ะ
อันนี้กุ้งอ้วนเหรอใช่
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ้วนอยู่นี้ไม่ได้จับไม่ได้จับ
กุ้งเจ้าเดียวไอ้โกมอะหกตังค์อะ
หกตังหกตัง
โกมเอามาปล่อยแล้วใหญ่อะ น้ำมันเอามาปล่อยก็ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ได้แค่เนี้ย ใหญ่เต็มตะเข่งเลย
รอครับ รอล้างครับผมมาหลายเข่งแล้วแต่ว่าเครื่อง เครื่องสูบน้ำ แห้งครับ
กุ้งต้องการได้เดือนหนึ่ง ตอนนี้นะ กุ้งขาวยี่สิบวัน กุ้งต้องการได้เดือนกว่ากุ้งขาวยี่สิบกว่าวัน
กุ้งมา ห้าหกเข่งแล้วครับแต่ว่าเครื่องสูบน้ำเครื่องหางไม่ติดหัวเทียนบอด รอเปลี่ยนเครื่องใหม่ครับ โอเค ใช้ได้แล้วครับ ใช้ได้แล้ว ล้างไม่ทันคัดไม่ทันก็เลยใส่ถังออกรอไว้ครับ ให้กุ้งมันฟื้นก่อนครับ
มันจะเยอะเลยนะทีนี้ ซื้อซื้อไหม เนี่ย กุ้งอะ ใส่ไปกี่ปีแล้วนี่บ้า นี่ตัวเลขที่ขายใช้ทิ้งให้ท้ายไปนะ
เออ
โอ้โหแต่อันดั้งเดิมเลยนะไอ้โคตรที่หายเลยนะ
อ้าว
โอ้ยมันจะเอาติงให้แนะนำภาพไหม ตลาด
ไอ้น้ำแห้งแล้วมั้งในเข่งดำเนี่ย
ใส่เผาหลังมาหน่อยดูเดี๋ยวพลาดโดนน้ำลืมนะ ครับ
<laughs> ดูคัดกุ้งไปดูคัดกุ้งกันครับคัดแยกกุ้ง คัดกุ้งขาวออกจากกำกามครับกำกามออกจากกุ้งขาว
โอ้รถคนหลังใหญ่อะ ตอนเล็กๆนั่นแหละ ตอนเล็กๆก็เยอะดีหรอกใช้
ดำจริง
เออใหญ่แล้วขายยากไหมแม่งไม่ต้องใหญ่เยอะแม่ง
ดูดูหน้าก่อน
คนเยอะแยะใช้มันไปเอาเลย มามา
มันต้องหูเนี่ยมันว่า
คนเยอะแยะใช้ไปเอาเลยติ้งอ่ะ
ไม่รู้เลย มันนั่งกินทั้งมือมันก็ต้องหู
เอา ดูว่ามาไปซื้อ
เราว่าเขาเลี้ยงล้านไงตาว่าเขาไม่มา
มาบ่มาซื้อมาก็ผมก็ไม่รู้
เออซื้อมา
ตาซื้อขนมมาฝาก
วันนั้นวันนั้นนะนะเช้าจะบอกอยู่นะ แต่ไม่ดีที่เลี้ยงสองคนเลยอ่ะ
คนช่วยก็ข้างอยู่ในบ้านเนี่ย ข้างตัวเองพร้อม
ทางนู้นก็แผนกล้างครับกุ้งหน้าน้ำน่าจะแห้งแล้ว
วันนั้นมันที่มันโตนะจ๊ะ
เพราะว่าเข่งมันดำไปเลย น่าจะแห้งแล้ววันนี้จับสองบ่อครับผม กุ้งไม่เยอะครับกินอาหารประมาณ ตันเจ็ดตันแปดประมาณนี้ครับ กุ้งขาวก็ตัวไม่ใหญ่ก้ามกรามก็ตัวไม่ใหญ่ครับ คัดง่ายครับวันนี้เพราะว่า มันต่างกันเยอะไง กุ้งไซส์ต่างกันเยอะเลยคัดง่าย ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ช่องบ้านดอนฟาร์ม Official ครับ
มาเอานกนอน
เราเนี้ยไม่รู้ไปเอามาจากไหน
ไป จะไปเล่นกุ้งนาเขา
แรก
โอ้ปูปูเอาอะไรมาใส่ปูไม่เยอะแยะเลย
วางว่าง
มาล้าง
ใหญ่ ใหญ่ก็
เลี้ยงไซมาตรฐานเนี่ย
ยังไง เราอยู่ท้ายเราเนี่ยกำลังดอง
เนี่ยกำลังดอง
ขอตอนตะกร้านี้ใช่ไหม
ตัด เมื่อคืนเอาตัดไข่กุ้งขาวน้อยนะต้องตามของนา มันไม่มีกุ้งขาว
สามโล
เขาเขาขายกุ้งกุ้งกุ้งขาวแต่นะ
ให้ยายน้อยยี่สามโลปุ๊บ
ให้ยายน้อย
ล้างบ่อทั้งบ่อขายกุ้งได้ยี่สามโล
เอาจักรยานไปไป ปั่นจักรยานกลับบ้านไป
แล้วน้ำปังไม่ต้องไป แล้วคนนี้มาถ้าได้ทีหลังอ๋ออาจจะได้สามสิบโลเนาะทีหลังก็ได้มาประมาณนั้น
ใช่ไม่มีอ่ะ บอกใครบอก
เออเมื่อคืนเนี้ย
กุ้งขาวไม่ติด
อืม
ปลาสองร้อยสามร้อยโล
ปลา ขายสองร้อยให้ญาติไปอีกร้อยกว่าโล
โอ้ย
ให้คนงานมากินอีกอ่ะ
สามร้อยโลอ่ะ ปลาตะเพียน นาทีถ่ายใหม่มีแต่หน้าเดิมๆ เอาไป
ไงลบ
เอาไปลงเฟซที่ไรเปิดดูมีแต่หน้าเดิมๆ
น่าจะเอาไอ้นี่เครื่องแต่งแต่งหน้าแต่งตาด้วยคนนั้นก็มาแต่งหน้าก็ที่คันเงิน
เท เออ
เอาน้ำลงอยู่
มีแต่หน้าเดิมๆเปิดลงดูก็มีแต่หน้าเดิมๆ
ป้าเดี๋ยวมารับน้องเอาทับ บ้านไปเลย
เฮ้ยเอาไปคุยในนี่กระติ้งกระมังไป
แหมแมลงมันใต้อยู่บนเลือก
กัดเอาหน้าน้องฟาง
อยากไปดูพวกคลิป
กลับบ้านวันนี้เลย กลับบ้านวันนี้แต่มัน มันเป็นเยอะมันร่างกายไม่ดี อะไร กินไม่ได้ไปแล้ว มันจะ
วันนี้ไปมหาชัยทั้งหมดครับ ไม่มีพ่อค้ามาซื้อปากบ่อ วันนี้จับสองบ่อคัดสองบ่อไปมหาชัยทั้งหมดครับผม ไม่มีพ่อค้ามาซื้อ ครับผมขอบพระคุณมากครับที่ติดตามครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ